ทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้น หลังจากที่อุดรธานีฟื้นตัว จากเหตุการณ์ไคจูถล่มเมือง เมื่อ สองร้อย ปีก่อน กองทัพตะวันตกเลยกลับมาอีกครั้ง เพื่อจัดการไม่ให้มีสัตว์ประหลาดอุบัติขึ้นมาอีก คนรุ่นก่อนเลยช่วยกันฟื้นฟู สร้างเมืองอุดรขึ้นมาใหม่ ในชื่อว่า นิวยูดอน โดยมีพวกตะวันตกคอยช่วย แต่พวกมันกลับไปถือหางพวกนายทุนที่ปกครองนครหลวง และดูดทรัพยากรทั้งหมดเข้าไปส่วนกลาง ปล่อยให้พวกชาวบ้านให้อยู่กันอย่างอดอยาก พวกเฮาเป็นกลุ่มคนที่มีความรู้ความสามารถหลาย ๆ ด้าน รวมตัวกันเพื่อต่อต้านพวกนครหลวงที่เอาเปรียบประชาชน แต่ว่าเกิดระเบิดครั้งใหญ่เหนือน่านฟ้านิวยูดอน เราเรียกเหตุการณ์นั้นว่า Black Hole สองหนึ่งหกห้า เหตุการณ์นั้นสร้างหายนะที่เกินกว่าจะจินตนาการได้ แต่แทนที่พวกนครหลวงจะเข้ามาดูแล พวกมันกลับอพยพคนที่ภักดีต่อรัฐบาลออกไปจากนิวยูดอน และทิ้งให้ฝ่ายต่อต้านต้องต่อสู้กับสัตว์ประหลาดพวกนี้